วู้สุดยอดวู้อยู่ไหนอยู่ไหน FallDy is the best หลบไป FallDy จะเข้าป่าหลบไป FallDy ป่าเองจริง เนี่ยโทษฐานของการแย่งกูเล่นโซโล่อาร์คโดนแน่ตึงบอกเลยป่าอย่างตึง ป๊าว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  ป๊าวป๊าวโอ้โหตีอย่างแรงตีอย่างแรง เฮ้ยเฮ้ยป๊าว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 ปิ้วป๊าวปิ้ว อ่ะป๊าวป๊าวป๊าวเปียวเปียวเปียว ปืนกล machine gun machine gun you know machine gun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  ป้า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  ป้าป้าป้าเหมือนคนทำผิดอะแล้วพยายามแบบปฏิเสธป้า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 ไม่ได้ทำป้าป้าเงี้ย เปล่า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  กลับเข้าป่า เพราะว่าเดี๋ยวแม่งมาตัดป่ากูมันมาแน่กูพูดเลย มันมาแน่แน่ <laughs> อย่าให้มันมารีบตัดป่าตัวเองก่อน เชี่ยบานะเชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ยโซอาร์บานะพวกมึงไม่มีปัญญาเล่นยังไงวะ โอ้โห very good เราดูคอมโบกับลาปาสเออว่ะเชี่ย ใช่เลยถูกต้อง พร้อมโยนอ่ะกูพร้อมโยนบอกเลย ไม่ได้พร้อมโยนนะกูโยนไปแล้ว <laughs> สามนัดซ้อน ไปครับเล่นบนครับเล่นบนครับ พร้อมเล่นครับผมบอกเลยว่าผมพร้อมอย่างเล่นนะครับ สวยงามครับ FallDy ตึงๆอะครับ เฮ้ยเอาว่ะ FallDy อย่างมา เร็วบีรีบขึ้น10เร็ว เร็วขึ้น10มึงต้องขึ้น10มึงจะเก่งที่เลเวล10บีขึ้น10เดี๋ยวนี้ นี่คือคำสั่ง เฮ้ยโซโลอาร์คเอาเรื่อง เฮ้ยสวยปิดป้อมให้นี่ดีเลย มึงก็ให้กูโอเวอร์สิไอ้ชา ขอบใจ ไปลงล่างครับลงล่าง คิตตี้ไม่ on อะดิถ้าคิตตี้ on หรือว่าทักใน stream เฟรมชวนอยู่แล้ว 100% เลย ซุ่มพุ่มเหรอซุ่มพุ่มเหรอ ซุ่มพุ่มเหรอ ฮะซุ่มพุ่มเหรอฮะ เฮีย ซอยก่อนโอ้ ทำไม <laughs> สวยสวยสวย อยากสไลด์ยิงแล้วอ่ะอยากสไลด์ยิงแล้วอ่ะจะได้สไลด์ยิงแล้วเนี่ย วู้โซโลอาร์คใช้ได้ โอ้โหเลือดเต็มเลย <laughs> กูซอยกูพูดได้ครับเดี๋ยวคือกูซอย <laughs> กูซอยกูซอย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 ไม่ใช่เซฟแต่ก็ซอยได้นะครับ ไม่ใช่เชฟก็ซอยได้นะครับ กูซอยสู้อ่ะซอยสู้เอาดิเอาดิเอาดิ <laughs> พวกที่หนีอ่ะคือพวกที่ป๊อตคนจริงเขาไม่หนีหรอกครับคนจริงเขาใส่เลยจริงโอ้ my god โอ้โห คือถ้าหนีอะตาย เฮ้ยโยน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 โซโลอาร์ตัดคลิปกู หาเรื่องโยนอย่างเดียว อยากเล่นมานานแล้วจูไนเปอร์อ่ะ เฮ้ยมันเล่นดีนะ คนจริงกินแกบ <laughs> เอาลูกรักอีกแล้วเหรอลูกรักอีกแล้วไม่ยังรอก่อนรอก่อน พิธีการแต่งตั้งลูกรักตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้เวลามันต้องใช้เวลา เชี่ยไม่มีอยู่อ่ะเพื่อน ลำบากตรงกูไม่มียูนี่แหละ กูไม่มียูไอ้สัสมึงบ้าปะเนี่ย โอ้โห ขอบใจเลย ยี่กูไม่มียู เอ้าไอ้เชี่ยบีมึงอะไรของมึงเนี่ยกูบอกกูไม่มียู มึงจะมาตัดคลิปกูทำเชี่ยอะไรเนี่ย อ๋อ ดีนะเก็บทัน สวย โอเคคือจริงๆกูไม่ต้องมียูก็ได้กูไม่ได้เล่น <laughs> กูไม่ต้องมียูก็ได้พอดีกูไม่ได้เล่นสวย เอ้าบีจะไปตีเล็กทำไมอ่ะ position ฆ่าตัวตายชัดๆโอ้โหยังดีนะ ตีเป็นได้ วู้สุดยอดวู้ Unite FallDy is the best <laughs> แค่มีจูไนเปอร์ยิงฟรีทีมเราก็ชนะแล้ว แต่โซโลเล่นดีอันนี้กูบอกเลย กูกดข้ามไล่มึงเพราะว่ามึงตัดเวลกูจริงกดให้ก็ได้เห็นว่าบีมแมทหรอกนะ ตั้งใจจะโยนเกมซะหน่อยสิ จะได้วะชนะเฉย ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ